สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Illusion Connect นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสายฮีลระดับ SR นะสำหรับคนที่มีน้องคนนึงเขาขอมาเนาะว่า พี่ทำสายฮีลระดับ SR ให้หน่อยนะคะ นั่นก็คือจะหยิบเจ้าตัวเดมอนมารีวิวนะ เพราะมันมีอยู่ทั้งหมด 2 ตัวนะคะเดมอนกับจัสมินเนาะแต่จัสมินเนี่ย skill ต่างๆเนี่ยมันก็ยังดูธรรมดาไปนะ เจ้าตัวเดมอนเนี่ย skill บอกเลยว่ามันโกงอยู่นะคะ มาดู พลังต่างๆคร่าวๆของเจ้าตัว เดมอนกันก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่เลเวล 80 นะ พลังอัญเชิญเนี่ยที่จะอัญเชิญเจ้าตัวเดมอนลงสนามเนี่ยต้องใช้ 16 นั่นเองพลังอัญเชิญนะ มาดูพลังโจมตีนะคะอยู่ที่ 9,560 นะคะ HP อยู่ที่ 42,553 นะคะ พลังป้องกันอยู่ที่ 1,971 แล้วก็ speed อยู่ที่ 499 นั่นเองนะคะ มาดู skill ต่างๆของเจ้าตัวเดมอนกันเลยนะคะ เดมอนเนี่ย passive ของเจ้าตัวเดมอนก็คือ ในการต่อสู้นะคะ เดมอนเพิ่มอัตรารักษาของตนเอง 15% นะ เมื่อลงสนามจะทำให้บัดดี้ที่พลังHP ที่เลือดต่ำสุดอ่ะนะคะ ก็1ตัวจะกลับเข้าการ์ดนะ อันนี้ถือว่าโกงมากนะ คือจะตายอยู่แล้วนะคะ เลือดเหลือน้อยๆ เมื่อเราหยิบเดมอนลงไปเนี่ย ตัวบัดดี้ในทีมที่มี HP น้อยที่สุดนะคะ ก็จะกลับเข้าการ์ดไปนะ เมื่อกลับเข้าการ์ดปุ๊บเนี่ย พอลงมาอีกทีเนี่ย ก็จะเป็น บวกพลังโจมตี 80 แล้วก็ HP จะอยู่ที่ 55% นั่นเองนะ มาดู skill การโจมตีทั่วไปกันก่อนนะคะ การโจมตีทั่วไปเนี่ยเป็น skill เคียวลมนะคะ เดมอนลำพัดนกยูงนะ โจมตีศัตรู1ตัวทำ damage 100% นั่นเอง skill ท่าพิเศษนะคะ คือลมบุกลุกนะ คลีบพัดนะนกยูงสิ แล้วก็เดมอนเนี่ยจะโจมตีศัตรู1ตัวนะคะทำ damage 240 นั่นเองเนาะถือว่าอยู่ระดับกลางๆนะคะ ฟื้นฟูโทสะของตนเอง 100 โอกาสที่จะใช้ skill เนี่ย 30 เลยนะ โอ้โห แล้วก็มี skill ulti ของเจ้าตัวเดมอนคือเสื้อขนชาวใต้นะคะ ห้ามเรียกฉันว่าองค์หญิงพัดเหล็กนะ แต่เดมอนเนี่ยทำให้ฝ่ายตนเองที่ HP ต่ำสุด 2 ตัว ฟื้นฟู HP 265% โอ้โห ถือว่าฟื้นฟูเยอะมาก เยอะโคตรๆเลยนะ แล้วก็ของพลังโจมตี ฟื้นฟู HP ครั้งละ 50% ของพลังโจมตี และทำให้เป้าหมายเพิ่ม โจมตี 20% ป้องกัน 20% ต่อเนื่อง 2 รอบนั่นเองนะคะ passive ของเจ้าตัวเดมอนคือชอบมากๆ คือแบบลงปุ๊บเนี่ยเพื่อน HP ที่ต่ำที่สุดนะ ต่ำที่สุด 1 ตัวนะคะ ก็จะ กลับเข้าการ์ดนั่นเองนะ ตามนี้เลยนะคะ skill คร่าวๆของเจ้าตัวเดมอน skin ต่างๆเนี่ยก็ยังไม่มีนะ มาดูอุปกรณ์กันนะคะ อุปกรณ์เนี่ยจะใส่เป็นระดับ SR นั่นเอง แต่จริงๆมันไม่แบบจำกัดว่าจะเอาชุดนี้นะ จะเอาอุปกรณ์นี้อย่างเดียวนะคะ สามารถไปปรับเปลี่ยนได้นะ อันนี้มันไม่มีแล้วนะ ก็เลยจำเป็นต้องใส่อันนี้ไปก่อนนะคะ นี่ คือการโจมตีเนี่ยเป็นเลเวล อุปกรณ์นี้เป็นเลเวล 30 เนาะ โจมตี 2,220 นะคะ skill status ของการอัพ skill เนี่ยคือระหว่างต่อสู้บัดดี้เพื่อน HP ต่ำกว่า 50% เนี่ย damage ที่จะสร้างเพิ่ม 9% นั่นเองนะคะ ชุดของมันก็คือเสื้อคลุมแม่ชีนะ ระหว่างต่อสู้เพิ่ม HP 3% คือมันเลเวล 30 แล้วนะ ลอง พวก เจ้าตัวเบาะนั่งเวทมนต์ อันนี้เป็นเบาะนั่งเวทมนต์นะคะ จะเพิ่มความเร็วนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ จะใส่เป็นอธิษฐานอย่างจริงใจนะ ก็อยู่ระหว่างต่อสู้เนี่ย จะเพิ่มอัตรา critical บวก 4 นั่นเอง คือสามารถไปปรับเปลี่ยนได้เนาะ จะเน้นแบบ พวกอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ย skill ด้านล่างนะคะ เนี่ย status ด้านล่างสุดเนี่ย สามารถไปปรับเปลี่ยนได้ว่าจะเน้นพวก HP เน้นพวกความเร็ว หรือเน้นป้องกันนะ ก็ไปปรับเปลี่ยนกันได้เลยนะ ไม่ว่ากันนะ ตอนนี้ก็ดาวอยู่ที่ 5 ดาวนะ เจ้าตัวเดมอนตัวนี้นะคะ คือได้มาซ้ำเนื่องจากสุ่มตู้เฟย่านั่นแหละนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปนั้นนะ เข้าไปดูได้นะคะ ก็เลยได้เดมอนมาซ้ำเยอะ อัพไปเลย 5 ดาวเต็มๆนะ จัดแบบ จัดหนักจัดเต็มเลยนะ เดมอนก็เลยปั้นเดมอนมาแทนนะ จริงๆตอนแรกใช้เป็นเจ้าตัวนี้ ตอนแรกๆได้ไดอาน่ามานะคะ ตอนที่สุ่มแรกๆตอนเข้ามาแรกๆเนาะ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเดมอนนะคะ มันดาวเต็มนะ แล้วก็ skill passive มันโกงนั่นเอง ไปเดี๋ยวเราไปลองลง ต่อสู้นะคะ เพื่อที่จะให้ดู skill ต่างๆของเจ้าตัว เดมอนกันเนาะ อันนี้มันคงยากนะคะ เอานี้ลงไปก่อนเนาะ <coughs> ก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงตอนไหนนะสายฮีล ส่วนมากมันจะออกแบบท้ายๆเลยนะ มาละ มาดู skill ของเจ้าตัวเดมอนกันนะคะ เวลาลงปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะ ปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมตัวตรงกลางอ่ะหายไปแล้วนะคะ ตัววิเวียนเนี่ยกลับเข้าการ์ดไปแล้วนะ คือลงปุ๊บเนี่ยถ้าพลัง บัดดี้ในทีมตัวไหนที่แบบพลังน้อยๆเนี่ย ก็จะหายกลับเข้าการ์ดไปนะ เห็นไหม วิเวียนอยู่ในการ์ดเห็นไหมเดี๋ยวเอาวิเวียนลงอีกรอบนะเลือดจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ปึ๊บ เนี่ยเลือดเต็มเลยนะวิเวียนลงมา ปุ๊บเรียบร้อยนะคะเจ้าตัวแพนนี่สามารถปั้นได้เหมือนกันและสายโจมตีนะ มาดูอีกรอบแล้วกันเนาะ แต่ถ้าสายฮิลที่แบบดีที่สุดนะคะดีที่สุดเลยนะสำหรับสายฮีล SSR เนี่ยก็จะเป็น ดีที่สุดแล้วนะคะคือแอนนานะ ถ้าอยากได้ก็สุ่มได้นะคะมันมีตู้ของ แอนนาอยู่นะคะตู้มันมาอยู่นะ ก็สามารถปั้นได้เลยนะคะถ้าใครได้อยากได้สายฮีลแบบ ปั้นแบบยาวๆไปเลยอ่ะไม่อยากเปลี่ยนแล้วอะไรอย่างนี้ก็สุ่มเจ้าตัวแอนนามาได้เลยนะ นี่ลงปุ๊บเจ้าตัวแพนกลับเข้าการ์ดไปนะ มันจะเลือกตัวที่ HP น้อยที่สุดกลับเข้าการ์ดไป1ตัวนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นตัวที่แบบคนนิยมเล่นเยอะมากแล้วก็ skill มันก็โกงด้วยนะคะก็เลยแบบ ได้มา5ดาวก็จัดเต็มเลยนะอัพของอัพอะไรนะ นี่เรียบร้อยนะ ระดับ SR ก็แนะนำเป็นเจ้าตัวเดมอนนะคะSR แนะนำเป็นเดมอนนะทุกคนนะสำหรับสายฮีลนะคะนี่ เจ้าตัวเดมอนเลยระดับ SR นะแต่ถ้าไม่มีเดมอนเนี่ย แล้วก็ตัว SSR เนี่ยก็ยังไม่มีสายฮีลเลยนะ SSR สายฮีลก็ยังไม่มีเนี่ยก็แนะนำปั้นพอลลี่ไปก่อนได้นะ นี่พอลลี่ตัวนี้นะคะ เนี่ยสามารถปั้นตัวนี้ได้นะคะถ้าไม่มีระดับ SSR ไม่มี สายฮีลระดับ SSR ไม่มีเดมอน SR นะคะมีแต่จัดมินเนี่ยแล้วก็พอลลี่เลือกพอลลี่ดีกว่าเนาะ พอลลี่จะดีกว่าโอเคกว่านะ ก็ถึงแม้จะเป็นระดับ R แต่มันตอนมันฮีลมันอะไรเนี่ยมันสามารถเพิ่ม รักษาตัวกัปตันอะไรได้นะ เวลาลงสนามปุ๊บเนาะ passive ของมันนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวเจ้าตัวเดมอนนะคะถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะพี่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็หากไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะคะหากมีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ถามได้หรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรในเกมนี้เนี่ย คอมเมนต์บอกได้หรือจะทักมาในแชทใน Fanpage ก็ได้นะสอบถามเรื่องนี้นะถ้ารู้เนี่ยพี่จะแนะนำให้นั่นเองนะคะก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ